สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 156 นิกายกระบี่เจ็ดดาวนั้นมีขุนเขาตั้งตระหง่านอยู่7ขุนเขา ทั้ง7ขุนเขานี้เสมือนกระบี่ตั้งตรงหมายแทงทะลุชั้นฟ้า นิกายกระบี่เจ็ดดาวนี้ยังรู้จักกันในนามเจ็ดยอดขุนเขากระบี่ และขุนเขาทั้ง7นี้ถูกตั้งตามชื่อของกลุ่มดาวหมีใหญ่ ทั้ง7ขุนเขามีนามว่าขุนเขาเทียนชูนชู ขุนเขาเทียนเฉวียน ขุนเขาเทียนจีน ขุนเขาเทียนเหวียน ขุนเขาอวี่เหิง ขุนเขาไทหยางและขุนเขาเหยากะวง ในบรรดา7ยอดขุนเขานี้ขุนเขาเทียนชุนชูจะเป็นขุนเขาหลักตั้งอยู่ตรงกลางมันเป็นขุนเขากระบี่ที่สูงที่สุดกลิ่นอายบรรยากาศและดูทรงพลังดั่งกระบี่เล่มหนึ่งที่สามารถต่อต้านสวรรค์ ส่วนอีก6ขุนเขาที่เหลือนั้นกระจายไปรอบๆห้อมล้อมขุนเขาเทียนชูเอาไว้ดั่งดาวล้อมเดือนขับให้ขุนเขาเทียนชูที่อยู่ตรงกลางและมีสภาวะทรงพลังและยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขีดขั้น เท่าที่ดูแค่ความสูง ก็แลจะเทียมเมฆเข้าไปแล้วต้วนหลิงเทียนได้ฟังคำอธิบายนิกายกระบี่เจ็ดดาวจากชงเฉวียนคร่าวๆก็หันไปมองดูไกลลับตายามนี้เขาเห็นภาพขุนเขาตั้งตระหง่านสูงเทียมเมฆหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น นี่น่าหรือนิกายกระบี่เจ็ดดาว นายน้อยท่านดูสิเจ้าค่ะดูเหมือนตามยอดเขาทั้งหกจะมีอันใดสักอย่างเชื่อมไปยังขุนเขาเทียนชูสายตาคมกล้าของเคอเอ๋อมองทะลุผ่านม่านเมฆสังเกตเห็นบางสิ่งในยามที่สายลมพัดเมฆจางลง ต้วนหลิงเทียนเมื่อได้ฟังก็แหงนมองตามนิ้วเคอเอ๋อ เมื่อเมฆถูกสายลมพัดพาไปเผยให้เห็นยอดเขากระจ่างขึ้นมาเล็กน้อยเขาก็เห็นได้ว่าบริเวณยอดของขุนเขาทั้งหกที่ล้อมขุนเขาเทียนชูอยู่นั้นมีสายสีดำเชื่อมต่อ และดูแล้วมันน่าจะเป็นสายโซ่อะไรสักอย่าง นายน้อยขอรับ กล่าวกันว่านิกายกระบี่เจ็ดดาวนี้มีหนทางขึ้นยอดเขาแค่เพียงขุนเขาเทียนชูที่อยู่ตรงกลางเพียงลูกเดียวเท่านั้น และการจะไปหกขุนเขาที่เหลือจะอย่างไรก็ต้องผ่านขุนเขาเทียนชูเท่านั้น หากมิใช่ผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเกรงว่าจะมิมีทางขึ้นขุนเขาทั้งหกรอบๆได้ ชงเฉวียนกล่าวทุกอย่างที่รู้ออกมาหากนายน้อยอยากจะเดินทางไปยังขุนเขาทั้งหกท่านจะต้องเดินขึ้นไปยังขุนเขาหลักก่อนที่จะเดินผ่านสะพานแขวนที่ทำจากโซ่ไปเท่านั้น สะพานโซ่ต้วนหลิงเทียนเข้าใจได้ในทันทีเช่นนั้นกล่าวได้ว่าหนทางในการเข้าสู่นิกายกระบี่เจ็ดดาวล้วนมีเพียงหนทางสายเดียวและอยู่ที่ขุนเขาเทียนชูลูกเดียวเท่านั้น นับได้ว่าประการป้องกันนิกายนี้น่าทึ่งไม่เลว มีเพียงหนทางสายเดียวเท่านั้นที่มีไว้ให้ศัตรูที่คิดจะบุกรุกนิกาย ด้วยพลังของนิกายกระบี่เจ็ดดาวและประการป้องกันธรรมชาตินี้ต่อให้เป็นตระกูลราชวงศ์ของอาณาจักรพนาคารามหากคิดจะบุกรุกก็เกรงว่าจะไม่อาจทำอะไรได้ หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มของต้วนหลิงเทียนทั้งสี่คนก็เดินทางมาถึงตีนเขาของหนึ่ง ในขุนเขากระบี่ ขุนเขาตั้งตระหง่านบนพื้นเป็นผาสูงชันยากปีนป่ายแหงนมองขึ้นไปมีเพียงหน้าผาราบเรียบไม่อาจมองเห็นยอดเขาได้ หน้าผาสูงชันขนาดนี้ต่อให้เป็นผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวธรรมชาติก็ไม่อาจปีนขึ้นไปได้ง่ายๆต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาด้วยอารมณ์ทึ่งในใจ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ได้เห็นว่าไม่ใช่แค่เขากับสองสาวที่มาถึงที่นี่รอบๆยังมีชายหนุ่มหญิงสาวอีกจำนวนมากที่เดินทางมาและดูท่าทางและจุดหมายปลายทางของทั้งหมดคงเป็นที่เดียวกันทั้งหมดล้วนกล่าววาจาสนทนากันด้วยความตื่นเต้น ต้วนหลิงเทียนมองแล้วก็รู้ว่าไม่พ้นคนกลุ่มนี้คือเหล่าผู้ที่จะมาเข้าร่วมการทดสอบคัดเลือกศิษย์ของนิกายกระบี่เจ็ด ดาว เมื่อเดินไปใกล้ถึงขุนเขาหลักเขาก็ได้เห็นว่ามีผู้คนมารวมกันอยู่จำนวนมาก ชายหนุ่มหญิงสาวมากมายจากทั่วทุกสารทิศยืนกันเต็มไปหมดด้านหลังของพวกมันมีเหล่าผู้ติดตามและผู้อาวุโสต่างๆติดตามมาส่งและดูท่าพวกมันกำลังรอให้ถึงเวลาที่ประตูทางเข้านิกายกระบี่เจ็ดดาวที่มีเพียงที่เดียวและตั้งอยู่บนขุนเขาเทียนชูนี้เปิดออก ประตูทางเข้านิกายกระบี่เจ็ดดาวนี้สูงกว่า10 เมตร ตัวประตูมีอักษรแกะสลักไว้อย่างน่าเกรงขาม นิกายกระบี่เจ็ดดาว ต้วนหลิงเทียนถูกตัวอักษรแกะสลัก ดึงดูดความสนใจในทันที ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนพู่กันหรือสลักอักษรแต่เขาสามารถบอกได้ทันทีว่าทั้งสี่ตัวอักษรที่ถูกสลักเอาไว้บนบานประตูนี้เกิดขึ้นจากการที่ผู้เชี่ยวชาญกระบี่ตวัดกระบี่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นทั้งสี่อักษรเรียงร้อยต่อกันอย่างเป็นธรรมชาติราวกับมันเกิดมาเป็นเช่นนี้อยู่แล้ว เพียงประตูทางเข้านี้แลดูจะมีความหมายนักลี่เฟยกล่าวออกมาเบาๆในน้ำเสียงของนางแฝงความทึ่งเอาไว้ไม่น้อยเห็นได้ชัดว่านางกำลังทึ่งกับคำสี่คำที่ถูกสลักไว้ ถูกแล้วขอรับอักษรแกะสลักบนประตูทางเข้านิกายกระบี่เจ็ดดาวนี้ไม่ธรรมดา อักษรสี่ตัวนั้น เป็นผู้ก่อตั้งนิกายกระบี่เจ็ดดาวลงมือตวัดกระบี่สลักเอาไว้ด้วยตัวเองในขณะที่กล่าวบอกออกมาฉงเฉวียนเต็มไปด้วยท่าทางเคารพมีข่าวลือเล่าขานกันมาว่าในยามที่ผู้ก่อตั้งนิกายกระบี่เจ็ดดาวทำการก่อตั้งนิกายกระบี่เจ็ดดาวนั้นตัวเขาได้บรรลุสู่ระดับหลอมรวมธรรมชาติแล้ว ผู้เชี่ยวชาญหลอมรวมธรรมขาด กล่าวได้ว่าผู้เชี่ยวชาญหลอมรวมธรรมชาตินี้ได้บรรลุระดับบ่มเพาะถึงขั้น ผู้ฝึกยุทธระดับหลอมรวมธรรมชาติ ผู้เชี่ยวชาญหลอมรวมธรรมชาติลี่เฟยอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจในอาณาจักรพนาคารามนี้มีผู้เชี่ยวชาญหลอมรวมธรรมชาติอยู่ด้วยงั้นหรือ ชงเฉวียนส่ายหัวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเมื่อหลายพันปีที่แล้ว เท่าที่ข้าน้อยรู้ในอาณาจักรพนาคารามแห่งนี้มีผู้เชี่ยวชาญหลอมรวมธรรมชาติเหลืออยู่อีกแล้ว แม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติเองเกรงว่าทั่วทั้งอาณาจักรพนาคารามยังมีไม่ถึง50คนในขณะที่กล่าวถึงตรงนี้ฉงเฉวียนก็ถอนหายใจออกมาเล็กน้อยหากยามนั้นนิกายเลิศภพจบแดนของข้ามีผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติสักคนคงมิถูกนิกายอสูรทมิฬทำลายล้างเช่นนี้ ต้วนหลิงเทียนเองก็ได้รู้เรื่องราวของนิกายเลิศภพจบแดนจากฉงเฉวียนมาบ้าง นิกายเลิศภพจบแดนของฉงเฉวียนนั้นจัดว่าเป็นนิกายระดับ2เท่านั้น ในบรรดานิกายทั้งหลายของอาณาจักรพนาคารามนี้นิกายที่เรียกว่าเป็นนิกายใหญ่หรือนิกายระดับสูงสุดนั้นมักจะมีผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติอยู่ตั้งแต่5คนขึ้นไปอยู่ในนิกายและผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติที่อยู่ในนิกายจะมีระดับบ่มเพาะไม่น้อยกว่าระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่ 4 ส่วนรองลงมาจากนิกายระดับสูงสุดจะเป็นนิกายระดับแรก โดยนิกายระดับแรกนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติ1หรือ2คนและผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาตินี้จะมีระดับบ่มเพาะอยู่ที่ระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่3ส่วนรองลงมาก็จะเป็นนิกายระดับ2สำหรับนิกายระดับ2นี้จะไม่มีผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติและความแตกต่างระหว่างนิกายระดับ2และระดับ3ก็คือความแข็งแกร่งและปริมาณผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติที่มีเท่านั้น ส่วนนิกายที่ต่ำกว่าระดับ3ลงมาจะไม่ได้รับการจัดอันดับ พวกนิกายที่ไม่ได้ถูกจัดอันดับส่วนมากจะเป็นนิกายค่ายพักเล็กๆโดยที่พวกมันส่วนมากจะมีผู้เชี่ยวชาญระดับแรกสัมผัสธรรมชาติดูแลเพียงแค่1-2 คนเท่านั้นนับได้ว่าความแข็งแกร่งก็ไม่ได้แตกต่างไปจากตระกูลราชวงศ์ของอาณาจักรนภาล่องแม้แต่น้อย สำหรับนิกายอสูรทมิฬที่ทำลายนิกายเลิศภพจบแดนนั้นนับเป็นนิกายระดับแรกเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนมองไปยังฉงเฉวียนก่อนที่จะกล่าวถามว่าในหยกบันทึกเสียงที่ข้าได้รับมาจากนายน้อยคนก่อนของเจ้า ที่เขาบอกให้ข้านำมันไปส่งมอบให้ชายราคนนามว่าช่างกวนหยางที่ยอดเขาเดียวดายนี่ช่างกวนหยางผู้นี้ใช่ผู้ฝึกยุทธระดับอย่างรู้ธรรมชาติใช่หรือไม่ ฉงเฉวียนค่อยๆกล่าวตอบออกมาช้านายน้อยชายชราคนนั้นที่ท่านกล่าวถึงคือบรรพบุรุษของนิกายเลิศภพจบแดนของข้า เมื่อ10 ปีก่อนที่เขาจะออกจากนิกายไปปิดด่านบ่มเพาะอย่างสันโดษตัวเขามีระดับบ่มเพาะอยู่ที่แรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่9สำหรับคำถามของนายน้อยกระทั่งข้าเองก็มิรู้ว่าตัวเขาจะสามารถทะลวงผ่านไปได้แล้วหรือยังในขณะที่กล่าวจบฉงเฉวียนก็ถอนหายใจออกมาราวกับเขาไม่ได้หวังอะไรมากแล้ว หากจะนับความยากลำบากในการตัดผ่านจากระดับแรกสัมผัสธรรมชาติไปยังระดับอย่างรู้ธรรมชาตินั้นว่ามีมากขนาดไหนแน่นอนว่ามันย่อมยากเย็นยิ่งกว่าระดับครึ่งก้าวธรรมชาติทะลวงผ่านไปยังระดับแรกสัมผัสธรรมชาติหลายขุม ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอีกครั้งแล้วยอดเขาเดียวดายนี่มันอยู่ไกลจากที่นี่หรือไม่ ฉงเฉวียนครุ่นคิดเล็กน้อยหากท่านคิดใช้อาชาเหงื่อโลหิตเดินทางไปยังยอดเขาเดียวดายข้าน้อยเกรงว่าต้องใช้เวลากว่า5 เดือนกว่าจะไปถึง อะไรไกลขนาดนั้นเลย ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วขึ้นมาเขาคิดว่าถ้าเกิดยอดเขาเดียวดายนั้นอยู่ไม่ไกลมากเท่าไรเขาจะได้ฝากหยกบันทึกเสียงให้ฉงเฉวียนนำไปส่งมอบชายชราช่างกวนหยางที่ยอดเขาเดียวดายนั่นซะให้เรียบร้อย เพื่อทำตามความปรารถนาสุดท้ายของนายน้อยนิกายเลิศภพจบแดนที่ตกตายลง แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้คงจำเป็นต้องพักไว้ก่อน เพราะหากให้ฉงเฉวียนเดินทางไปหลักก็มันต้องใช้เวลาไปกลับมากถึง10 เดือน มันนานเกินไป ในอนาคตหากข้ามีโอกาสข้าจะเดินทางไปยังยอดเขาเดียวดายเพื่อตามหาช่างกวนหยางด้วยตัวเอง ต้วนหลิงเทียนได้ตัดสินใจออกมาเขาไม่ต้องการให้ฉงเฉวียนเดินทางไปไหนไกลๆหรือห่างกายเขานานขนาดนั้น หากมีเรื่องที่เขาจำเป็นต้องใช้งานฉงเฉวียนขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ นอกจากนี้ตามการคาดการณ์ของต้วนหลิงเทียนถึงแม้ชายชรานามช่างกวนหยางจะรับรู้เรื่องนี้แต่ก็คงไม่อาจทำอะไรนิกายอสูรทมิฬได้โดยง่าย เพราะจากคำกล่าวของฉงเฉวียนดูเหมือนนิกายอสูรทมิฬจะมีผู้เชี่ยวชาญอย่างรู้ธรรมชาติอยู่2 คน หนึ่งในนั้นยังเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีระดับบ่มเพาะอยู่ในระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่2ต้วนหลิงเทียนกลับมาสนใจรอบๆ อีกครั้งหลังจากจมอยู่ในภวังค์คิดระยะหนึ่งตอนนี้เขาก็พบว่ารอบๆตัวเขานั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่มารวมตัวกันเพิ่มขึ้นมากมาย เมื่อเวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆผู้คนก็แน่นขนาดไปทั่วบริเวณทั้งหมดและดูมีอายุไม่เกิน 25 ปีทั้งนั้น และนี่เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกศิษย์สาวกของนิกายกระบี่7ดาว ต้องมีอายุต่ำกว่า 25 ด้านข้างชายหนุ่มหญิงสาวทุกคนล้วนมีผู้ติดตามมาด้วยกันทั้งสิ้น กระทั่งมีบางคนที่ด้านข้างมันมีผู้อาวุโสระดับแรกสัมผัสธรรมชาติคอยติดตามคุ้มครอง ยามอัสดงลอยเด่นกลางกระหม่อมบ่งบอกเวลาเที่ยงวัน ก็มีร่างผู้คน3คนเดินออกมาจากด้านหลังประตูทางเข้านิกายกระบี่7ดาว ชายชราคนหนึ่งเดินนำหน้าคนทั้งสามออกมา ชายชราคนนี้มีรูปร่างผอมแห้งหว่างคิ้วเต็มไปด้วยพลังชีวิตและความเข้มแข็งรูปร่างท่าทางยังคงความกระฉับกระเฉงและดูไม่ได้ด้วยไปกว่าคนหนุ่มสาว ผู้อาวุโสของนิกายกระบี่7ดาวงั้นหรือต้วนหลิงเทียนจ้องไปยังบริเวณสัญลักษณ์ที่อกเสื้อของชายชรา ดาวทั้ง7ดวงที่ล้อมรอบกระบี่อยู่เป็นสีทอง หมายความว่าเป็นผู้อาวุโสของนิกายกระบี่7ดาว ส่วนด้านหลังชายชราเป็นชายหนุ่ม2คนและดูมีอายุราวๆ30 ปีและจากสีลายปักพวกมันเป็นศิษย์สายในของนิกาย ผู้ที่ยังมีอายุต่ำกว่า 25 ปีและคิดเข้าร่วมทดสอบมารวมกันตรงนี้ชายชราท่าทางเฉยชากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสงบเรียบๆและดูไม่ดังทว่าด้วยพลังงานต้นกำเนิดที่บีบอัดผสานไปกับคลื่นเสียงทำให้เสียงกล่าวคำดังก้องในหูของผู้คนอย่างชัดเจน เอาล่ะฉงเฉวียนยามนี้เจ้าก็กลับไปก่อนเถิดหากข้าต้องการอะไร ข้าจะไปหาเจ้าที่เมืองไผ่ดำด้วยตัวเองต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกฉงเฉวียนพร้อมพยักหน้าให้เล็กน้อยก่อนที่จะพาสตรีทั้งสองเดินไปช้าๆไม่นานเหล่าชายหนุ่มหญิงสาวก็มายืนรวมตัวกัน ชายหนุ่มหลายคนได้สังเกตเห็นลี่เฟยและเคอเอ๋อแน่นอนว่าพวกมันทั้งหมดล้วนตกตะลึงในความงามของทั้งสองคนกว่าที่พวกมันจะหายจากอาการตกตะลึงก็ใช้เวลาไม่น้อยหลังจากนั้นพวกมันก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาอิจฉาอย่างถึงขีดสุดเพราะยามนี้ต้วนหลิงเทียนยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสตรีทั้งสอง ผู้คนเยอะแยะเลยเจ้ากะเคอเอ๋อพยายามเขย่งตัวมองไปรอบๆนางรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำ ยามนี้รอบๆสมควรมีชายหนุ่มหญิงสาวที่มารวมตัวกันอยู่ไม่ต่ำกว่าพันคน ทันใดนั้นเองชายชราพลันกล่าวคำขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้ผู้ใดที่ยังไม่อาจตัดผ่านไปยังระดับก่อกำเนิดขั้นที่9ได้ก่อนอายุ20ปีให้เดินออกไป หลังจบคำก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินจากไป คนที่ยังไม่ได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่1ที่มีอายุ22ปีขึ้นไปแล้วออกไปชายชรากล่าวต่อไป คราวนี้มีผู้คนเดินออกไปมากกว่าเดิม คนที่ยังไม่ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ด้วยวัย22ปี ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ภายในอาณาจักรรณภาล่องนั้นกวาดตามองทั่วทั้งอาณาจักรตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันสามารถนับคนที่ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ด้วยวัยที่น้อยกว่า22ได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว นิกายกระบี่7ดาวนี่สมแล้วนิกายใหญ่ระดับสูงสุดของอาณาจักรพนาคาราม การทดสอบยังไม่ทันได้เริ่มต้นด้วยซ้ำเพียงแค่การคัดเลือกคนเข้าร่วมก็ยากลำบากถึงเพียงนี้แล้ว คนที่ยังไม่ได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่2โดยที่ยังมีอายุในช่วง 22-23 ปีก้าวออกไป น้ำเสียงของชายชรายังดังต่อมา คราวนี้ใบหน้าของชายหนุ่มหญิงสาวมากมายล้วนแปรเปลี่ยนเป็นซีเซียวแล้วบางคนฉายความไม่ยินยอมออกมาเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ไม่อาจทำอะไรได้จำต้องจากไป ผู้ที่ยังไม่ได้ตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่3และมีอายุอยู่ในช่วง 23-25 ปีก้าวออกไปเสียงของชายชราดังขึ้นอีกครั้งและยามนี้มีผู้คนหลายต่อหลายคนรู้สึกหน้าชา หลังจากที่ทำการคัดเลือกรอบแรกเสร็จสิ้นไปแล้วยังคงเหลือชายหนุ่มหญิงสาวอยู่เพียง200คนเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ คุณภาพของเหล่าอัจฉริยะมากพรสวรรค์ของอาณาจักรพนาคารามนั้นไม่ใช่อะไรที่อาณาจักรรณภาล่องจะเปรียบเทียบด้วยได้ ยังคงเหลือผู้คนอยู่อีกเป็นจำนวนมากถึงแม้เกณฑ์คัดเลือกจะสูงขนาดนี้ คนที่เหลือติดตามข้ามาชายชรากล่าวออกมาก่อนที่ตัวเขาและเหล่าศิษย์สายในทั้งสองคนของนิกายกระบี่เจ็ดดาวจะนำกลุ่มต้วนหลิงเทียนและเหล่าผู้มาทดสอบคัดเลือกเดินเจ้าไปด้านในทั้งหมดเดินเรียงแถวมุ่งสู่ขุนเขาเทียนชู ยอดเขาเทียนชูนับว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของนิกายกระบี่เจ็ดดาว ในระหว่างทางเสียงของชายชราพลันดังขึ้นมาว่า ข้าเป็นผู้อาวุโสที่รับหน้าที่ทดสอบคัดเลือกรับศิษย์สายนอก เหลือขั้นตอนอีกเล็กน้อยพวกเจ้าในนี้ก็จะได้เข้าร่วมนิกายกระบี่เจ็ดดาวหากผ่านการทดสอบทั้งหมดพวกเจ้าจะได้เป็นศิษย์สายนอกของนิกายกระบี่เจ็ดดาว แต่จะอย่างไรก็ตามพวกเจ้าจะได้เป็นศิษย์สายนอกของนิกายกระบี่เจ็ดดาวได้ดั่งฝันพวกเจ้าก็ต้องผ่านการทดสอบนี้ไปให้ได้เสียก่อน ชายแก่ยังกล่าวต่อไปอีกว่าและถึงแม้พวกเจ้าจะได้เป็นศิษย์สายนอกแล้ว ก็อย่าได้หลงระเริงไป นิกายกระบี่เจ็ดดาวของเรามีกฎอันเคร่งครัดอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือหากศิษย์นิกายคนใดที่มีอายุ30ปีแล้วแต่ยังไม่ได้เลื่อนระดับเป็นศิษย์สายนอกมันผู้นั้นจะถูกขับไล่ออกจากนิกาย คำกล่าวนี้ของชายชราทำให้หลายๆคนตกตะลึง ศิษย์สายนอกที่ไม่อาจยกระดับตัวเองให้เป็นศิษย์สายในได้ก่อนอายุ30ปีจะถูกขับไล่ออกจากนิกาย ข้าได้ยินมาว่าการที่จะเป็นศิษย์สายในของนิกายกระบี่เจ็ดดาวได้จำเป็นที่จะต้องตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่7เป็นอย่างน้อย แต่ที่ข้าได้ยินมานั้น การจะเป็นศิษย์สายในได้ ก็จำเป็นต้องผ่านการทดสอบเลื่อนระดับเสียก่อนแม้ระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่7จะขอทำการทดสอบได้ แต่ส่วนมากมักมีแต่ผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่8เท่านั้นที่จะผ่านการทดสอบไปได้ เหล่าชายหนุ่มหญิงสาวต่างกระซิบกระซาบคุยกันในระหว่างเดินทาง ถึงแม้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้จะมีพรสวรรค์ค่อนข้างดีทว่าการที่จะตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่7หรือ8ก่อนที่จะมีอายุ30ปีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดาย ครู่ต่อมาทุกคนก็บังเกิดความรู้สึกกดดัน ต้วนหลิงเทียนที่เดินอยู่ท่ามกลางฝูงชนเมื่อได้ยินเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่ได้แยแสอะไรเขายังคงเดินชมทิวทัศน์ไปพร้อมรอยยิ้ม ตัวเลวร้ายต้องทะลวงผ่านระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่8เช่นนี้ แล้วข้าจะมีโอกาสงั้นหรือ ลี่เฟยมองยังต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอย่างกังวลไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนก้มหน้าเอาริมฝีปากมาจ่อหูของลี่เฟยก่อนที่จะแกล้งเป่าลมใส่หูนางเบาๆแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความเย้ายวนตราบใดที่เจ้าเชื่อฟังข้าข้ารับประกันให้เจ้าได้เลยว่าข้าจะทำให้เจ้าตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่8ก่อนที่จะมีอายุ25ปีด้วยซ้ำเชื่อข้าหรือไม่ ตัวเลวร้ายเจ้าอย่าได้โกหกคำโตแล้วลี่เฟยหันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาดุเล็กน้อย ถึงแม้ใบหน้าของนางจะแดงระเรื่อขึ้นมาก็เถอะ ตอนนี้ชายหนุ่มมากมายที่เดินอยู่ในแถวก็มองไปที่ต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาอิจฉาสายตาของพวกมันละดูก้าวราวๆกับจะพุ่งมาจับต้วนหลิงเทียนกับลี่เฟยแยกจากกันอย่างไรอย่างนั้นเมื่อเห็นทั้งคู่สนิทสนมกัน แต่คนอย่างต้วนหลิงเทียนก็ไม่เคยจะใส่ใจอะไรสายตาผู้อื่นอยู่แล้ว ไม่นานผู้คนเกือบ200คนก็เดินตามหลังชายชรามาถึงครึ่งทางก่อนที่จะถึงยอดเขาเทียนชู ตรงนี้มีลานหินกว้างใหญ่และใกล้ๆกับลานหินก็มีผู้คนยืนอยู่จำนวนหนึ่ง ต้วนหลิงเทียนเองก็กวาดสายตามองไปทั่วๆและด้วยสายตาอันคมกริบเขาก็เห็นได้อย่างรวดเร็วว่ามีทั้งหมด6คนที่ยืนอยู่5ใน6คนนี้เป็นชายชราและด้านหลังชายชราเหล่านั้นก็มีชายหนุ่ม 3-4 คนยืนอยู่ด้านหลัง ชายชราเหล่านี้เป็นผู้อาวุโสของนิกายกระบี่7ดาวทั้งสิ้น ส่วนชายหนุ่ม 3-4 คนที่ยืนอยู่ด้านหลังก็ดูเหมือนจะเป็นศิษย์สายนอกของนิกาย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นเป็นสตรีทั้งหมด ถึงแม้ว่าชุดเครื่องแต่งกายของศิษย์สตรีของนิกายกระบี่7ดาวจะมีสีเขียวเหมือนกัน แต่รูปแบบชุดก็แลดูแตกต่างจากของบุรุษ มันแลดูเข้มแข็งทว่านุ่มนวลอ่อนช้อยออกแบบมาได้รับกับสรีระของสตรีเพศทำให้ผู้สวมใส่เคลื่อนไหวสะดวกสบายและแลดูเรียบร้อยไม่น่าเกลียด ผู้ที่ยืนด้านหน้ากลุ่มสตรีก็เป็นสตรีที่หน้าตางดงามหมดจดคนหนึ่งซ้ำลายปักสีทองยังบ่งบอกว่านางเองก็มีฐานะเป็นผู้อาวุโสเช่นกัน เบื้องหลังสตรีอาวุโสก็เป็นศิษย์สตรี3คนพวกนางทั้งหมดล้วนเป็นศิษย์สายนอกของนิกาย ต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆตามผู้อาวุโสที่ทำการทดสอบขึ้นไปยืนอยู่บนลานหิน ทว่าตอนนั้นเองสตรีอาวุโสที่งดงามก็เดินเข้ามาพร้อมศิษย์สตรีสายนอกทั้ง3โดยที่ชายชราทั้ง5ไม่ได้เข้ามาแต่อย่างใดพวกนางเดินไปรอบๆก่อนที่จะถอยกลับไปหาผู้อาวุโสที่รับหน้าที่ทดสอบ จะทำอะไรกันต้วนหลิงเทียนสงสัยในใจ แต่เขาก็ได้รับคำตอบอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสที่รับหน้าที่ทดสอบกวาดสายตามองมาทางนี้ก่อนที่จะกล่าวคำออกมากับต้วนหลิงเทียนสตรีทั้งสองที่อยู่ข้างเจ้าไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบคัดเลือกศิษย์อะไรอีกต่อไป พวกนางสามารถเป็นศิษย์นิกายสายนอกได้ในทันที ตอนนี้ให้พวกนางติดตามผู้อาวุโสของขุนเขาเหยากวงไปยังขุนเขาเหยากวงและทำเรื่องเป็นศิษย์ของขุนเขาเหยากวงได้เลย คำที่ผู้อาวุโสทดสอบกล่าวออกมาทำให้ชายหญิงที่ยืนอยู่บนลานหินตกตะลึง ยิ่งใบหน้าสตรีทั้งหลายยิ่งประหลาดใจเข้าไปใหญ่ ได้รับการยกเว้นไม่ต้องทดสอบกลายเป็นศิษย์สายนอกของนิกายกระบี่7ดาวโดยตรง ผู้คนถึงกับตะลึงงันเรื่องเช่นนี้ก็มีด้วยหรือ ตอนนี้บุรุษหลายคนเริ่มบังเกิดความคิดสับดนขึ้นมา ยามนี้พวกมันชักอยากจะเป็นสตรีดูบ้างแล้ว ศิษย์สตรีที่น่าจะหมดจดเรียบร้อยที่ติดตามผู้อาวุโสสตรีก้าวออกมาพร้อมเอ่ยคำด้วยน้ำเสียงสงบไร้อารมณ์ศิษย์น้องหญิงตามข้ามา พวกเจ้าไปเถิดต้วนหลิงเทียนยิ้มก่อนที่จะกล่าวออกมากับสตรีทั้งสองข้างกาย เมื่อเห็นสาวน้อยทั้งสองยังคงแสดงท่าทีลังเลต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมาเดี๋ยวข้าจะไปหาพวกเจ้าเองหลังจากที่เป็นศิษย์สายนอกได้แล้ว สาวน้อยทั้งสองทำได้เพียงพยักหน้าหลังจากได้ยินว่าต้วนหลิงเทียนกล่าวอะไร แล้วพวกนางก็เดินตามหลังศิษย์สตรีไป ดูเหมือนว่าในบรรดาเหล่าสตรีทั้งหมดเคอเอ๋อและลี่เฟยจะโดดเด่นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ในระหว่างที่เดินทางมาเนื่องจากมีผู้คนมากมายหลายคนจึงไม่มีใครได้เห็นรูปร่างหน้าตาของพวกนางได้ชัดเจน แต่มายามนี้เมื่อเหลือสตรีอยู่เพียงราวๆ30 คนเมื่อเคอเอ๋อลี่เฟยเดินออกไปทุกคนก็สามารถเห็นพวกนางได้กระจ่าง ช่างงดงามยิ่งนักเหล่าบุรุษล้วนจับจ้องลี่เฟยและเคอเอ๋อกันตาเป็นประกาย แม้กระทั่งสตรีที่งดงามอย่างอาวุโสไปเองก็อดไม่ได้ที่จะมองพวกนางด้วยดวงตาทอประกายเรืองวูบแฝงไว้ด้วยความประหลาดใจไม่น้อย ไม่ใช่ว่านางจะไม่เคยเห็นสตรีที่งดงามถึงเพียงนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องที่ยากก็คือสตรีที่มีใบหน้างดงามหมดจดปานเทพธิดาซ้ำยังมีพรสวรรค์สูงจนน่าตะลึงนั้นไม่ใช่หาได้ง่ายๆสตรีที่สวยงามทว่ามีพรสวรรค์ธรรมดานั้นสุดท้ายมิแคล้วก็ต้องตกเป็นรางวัลชีวิตของบุรุษสิ้นสุดหนทางของความแข็งแกร่งหลังกลับกลายเป็นภรรยา ครู่ต่อมาอาวุโสไปก็กล่าวคำกับผู้อาวุโสที่รับหน้าที่ทดสอบอยู่ 2-3 คำก่อนที่นางจะนำพากลุ่มสตรีเดินจากไปเห็นได้ชัดว่านางคิดเดินทางกลับขุนเขาเหยากะวงแล้ว ข้าเองก็ได้ยินมานานแล้วว่าขุนเขาเหยากะวงนี้รับเพียงศิษย์สตรีเท่านั้น ข้าไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยความประหลาดใจ มิผิด สตรีที่ยังเป็นเพียงศิษย์สายนอกนั้นจะมีเพียงที่ขุนเขาเหยากวงเท่านั้น ส่วนศิษย์สตรีสายในนั้นมีบ้างที่จะอยู่ขุนเขาเทียนชูแต่อายุของพวกนางก็หาใช่วัยแรกแย้มอีกต่อไป ในขณะที่ชายหนุ่มคนนี้กล่าวจบสีหน้ามันก็แลดูจะเสียดายเล็กน้อย เฮ้อข้าละอิจฉาพวกนางจริงๆพวกนางได้เป็นศิษย์สายนอก โดยไม่ต้องทดสอบอันใดต่อเช่นนี้หลายคนเริ่มรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย แต่อันที่จริงแล้วเรื่องนี้ก็พอเข้าใจได้ แน่นอนว่าผู้อาวุโสที่เป็นสตรีก็ย่อมมีความสามารถในการมองหาสตรีที่มีพรสวรรค์และเงื่อนไขในการคัดเลือกศิษย์ก็คงไม่เหมือนกันกับบุรุษเสียทีเดียว อีกทั้งพวกนางเองก็ผ่านเงื่อนไขแรกมาได้ เช่นนั้นการที่พวกนางได้รับเลือกเป็นศิษย์สายนอกโดยตรงก็นับว่าเหมาะสมแล้ว ชายคนหนึ่งกล่าวออกมา ทุกคนที่ได้ยินก็พอเข้าใจเรื่องราวได้ สตรีย่อมเกิดมาอ่อนแอกว่าบุรุษ สายตาของต้วนหลิงเทียนนั้นยังคงจับจ้องไปยังแผ่นหลังของลี่เฟยและเคอเอ๋อที่เดินตามผู้อาวุโสไปของขุนเขาเหยากวงขึ้นเขาเทียนชูไปจนลับสายตา สุดท้ายที่ยังเหลืออยู่บนลานหินที่รอการทดสอบจากผู้อาวุโสก็เหลือเพียงเหล่าชายหนุ่มที่นับรวมต้วนหลิงเทียนแล้ว150 คน ผู้อาวุโสกวาดสายตามองไปรอบๆทุกคนพลันยืนตรงโดยอัตโนมัติ เอาล่ะ สุดท้ายพวกเจ้าจักต้องเหลือเพียง100คนเท่านั้น ในอีกแง่หนึ่งก็คือ53คนในหมู่พวกเจ้าต้องถูกคัดออกผู้อาวุโสที่ทำหน้าที่ทดสอบจับจ้องไปยังชายหนุ่มทุกคนด้วยสายตาคมกล้าทำให้บางคนบังเกิดอาการประหม่าขึ้นมา ตอนนี้ทั้งหมดเหลือกันอยู่153คน นั่นคือกว่า1 ใน 3กำลังจะถูกคัดออก น่าสงสัยนักว่าจะทดสอบยังไงต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาเบาๆเขาค่อนข้างอยากรู้ไม่น้อย แต่จะอย่างไรต้วนหลิงเทียนก็มั่นใจว่าจะผ่านได้แน่นอน 100% เลยไม่กังวลอะไรมากมาย หืมใบหน้าของต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะอยู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอำมหิตและจิตสังหารที่น่าหวาดหวั่นของผู้อาวุโสทดสอบกดทับลงมายังผู้คนแน่นอนตัวเขาก็ด้วย กลิ่นอายและแรงกดดันนี้แน่นอนต้องอยู่ในระดับแรกสัมผัสธรรมชาติ นอกจากนี้มันยังไม่ใช่แรงกดดันจากผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติธรรมดา ไม่คิดเลยว่าผู้อาวุโสคนนี้จะมีระดับบ่มเพาะสูงถึงแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่7ต้วนหลิงเทียนแปลกใจเล็กน้อยแต่จะอย่างไรกลิ่นอายและจิตสังหารนี้ก็ไม่อาจทำอะไรเขาได้มากนัก เพราะพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนเองก็สูงจนเทียบเท่าระดับวิญญาณแรกก่อตั้งไปแล้ว และไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำความอดทนทางจิตวิญญาณและจิตใจของเขาไม่ใช่อะไรที่คนอื่นจะเทียบได้ เขาเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสองชาติแล้วจิตสังหารทั้งหลายแหละเขาเจอมาจนชิน ต้วนหลิงเทียนสังเกตได้ในทันทีว่าเพียงแค่เริ่ม ก็มีชายหนุ่มที่ไม่อาจต้านทานแรงกดดันและจิตสังหารนี้ได้ทรุดตัวลงไปนับสิบคนและดูท่าแล้วเหล่าชายหนุ่มที่ทรุดตัวล้มลงไปยากที่จะยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับพวกเขาแล้วการต้านทานแรงกดดันและจิตสังหารจากผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่7เป็นอะไรที่หนักหนาเกินไป ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็สังเกตได้ว่ามีคนเริ่มทรุดตัวลงมากขึ้นเรื่อยๆ ตุบฟุบวุ้มมม ซุ่มมม ซุ่มมม เหนือศีรษะของผู้คนยามนี้เริ่มบังเกิดร่างเงาช้างแมมมอธโบราณขึ้นมากันจ้าละวันดูเหมือนเหล่าชายหนุ่มที่เหลือจะเริ่มคิดได้พวกมันเริ่มโคจรพลังงานต้นกำเนิดใช้ความเข้มแข็งต่อต้านจิตสังหารของผู้อาวุโสคัดเลือก เพียงพริบตาเหนือฟากฟ้าก็เต็มไปด้วยร่างเงาช้างแมมมอธโบราณจนไม่อาจแยกได้ว่ามันเป็นเงาร่างช้างแมมมอธของใครกันแน่ ตุบครอก ครู่ต่อมาชายหนุ่มอีกคนหนึ่งก็ทรุดตัวล้มลงไปนอนน้ำลายฟูมปาก เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆ ตอนนี้ยังเหลือชายหนุ่มที่ยืนอยู่เพียง127คนเท่านั้น ตอนนี้ทุกคนก็รู้ได้เป็นอย่างดีว่าแรงกดดันและจิตสังหารที่อยู่ๆก็แผ่ซ่านกดทับออกมาอย่างฉับพลันนี้เป็นแรงกดดันจากผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติ และยังเป็นการทดสอบคัดเลือกที่พวกเขาต้องเผชิญ เหล่าชายหนุ่ม10คนแรกที่ทรุดตัวลงและนอนอยู่บนพื้นอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความเสียดายใยหน้าของมันเต็มไปด้วยความขมขื่นจนปัญญา พวกมันรู้ดีว่าไร้วาสนาต่อนิกายกระบี่7ดาวแล้ว ในบรรดาชายหนุ่ม127คนที่เหลือมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยังยืนหยัดตระหง่านได้ดั่งเขาไทซาน คนส่วนใหญ่ยามนี้ยืนขาสั่นพับๆและดูราวกับจะทรุดลงได้ตลอดเวลา พวกมันกัดฟันแน่นดังกรอดกรอดสองหมัดกำแน่นจนข้อขาวเหงื่อการไหลหลั่งชโลมกาย พวกมันรู้ดีว่าตราบใดที่มีอีก27ล้มลงไปและพวกมันยังยืนหยัดอยู่ได้มันจะเป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบ ฮาววัวน่าเบื่อจริงๆต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่กลางฝูงชนเริ่มหาวออกมาเขาเริ่มบิดร่างกายด้วยความเกียจคร้าน